รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวประชายิ้มรายการของเรามีเป็นประจำทุกวันจันทร์บ่ายสองโมงห้านาทีโดยประมาณครับ เรื่องราวข่าวสารในวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ข่าวแรกวันนี้เราไปที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ที่สถาบันไม้กลายเป็นหิน และทรัพยากรธรณีบ้านโป่งแมลงวัน อำเภอเมืองนครราชสีมา ได้มีการจัดงานเสวนาสภากาแฟขึ้น ณ บริเวณอุทยานธรณีโคราช เพื่อผลักดันอุทยานธรณีโคราช ขึ้นสู่อุทยานโลก โดยมีท่านวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา มาเป็นประธานเปิดงาน และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากหน่วยงานราชการต่างๆ มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง และในวันนี้ได้มีผู้เชี่ยวชาญธรณีวิทยาจากต่างประเทศจำนวนมากเข้าร่วมงาน ทำให้บรรยากาศของงานในวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่น การจัดงานเสวนาสภากาแฟครั้งนี้ ท่านวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเผยว่า ปัจจุบันยูเนสโกได้ให้การรับรองการจัดตั้งอุทยานธรณีระดับโลก หรือ Global Cool Park ไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งจาก สามสิบสอง ประเทศ งานเสวนาที่จัดขึ้นบริเวณอุทยานธรณีโคราชนี้ ก็เพื่อผลักดันให้อุทยานธรณีโคราช ขึ้นสู่อุทยานโลกต่อไป สำหรับประเทศไทยนั้น ยูเนสโกรับรองแล้ว สอง แห่งคือ ที่ป่าดงพญาเย็น และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และพื้นที่สงวนชีวมณฑลป่าสแกราช อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา
ครับที่หอประชุมเปรมติลสุรานนท์ของนครราชสีมาครับมีข่าวอีกข่าวหนึ่งเป็นอะไรติดตามครับ
ที่หอประชุมเปรม ติณสูลานนท์ ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา มีการจัดประชุมกรมการจังหวัด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆของจังหวัด เข้าร่วมประชุมในวันนี้ครบทุกหน่วยงาน ก่อนการประชุม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัด ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ จากการกำหนดสรรหาบุคคลที่มีผลงานดีเด่น ด้านศิลปวัฒนธรรม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับผู้สร้างสรรค์งานศิลปวัฒนธรรม รวมแล้ว หก สาขา ของจังหวัดนครราชสีมา สำหรับผู้ที่ได้รับโล่เกียรติคุณในครั้งนี้ มีทั้งเด็กและเยาวชนและประเภทบุคคล เช่น นายกำปั่นบ้านแท่น ได้รับศิลปินพื้นบ้านเพลงโคราช และอีกท่านหนึ่งคือ คุณสรพงษ์ชาตรี ศิลปินแห่งชาติ ก็ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณประเภทบุคคลเช่นกันค่ะ
ข่าวฝากจากท้องถิ่นในวันนี้มาจากตำบลห้วยยายจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ท่านนายกประเสริฐแต่งทรัพย์นายกอบต.มีการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนต้านภัยยาเสพติดครับ ข่าวฝากจากท้องถิ่น ที่ตำบลห้วยยายจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิถิ่นเก่าที่ท่านวิเชียรจันทรโณทัยท่านเองก็เคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิมาก่อนได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ สิบเก้า ขึ้น โดยท่านนายกประเสริฐแต่งทรัพย์จากการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างดีจากท่านนายกอบจ.ท่านมนตรีชาลีเครือมาเป็นประธานเปิดงาน เรามาดูพิธีการเปิดการแข่งขันดูครับมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไปแล้ว ตุ้ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
กีฬาที่สร้างสีสันความมันนี่เลยครับ มวย มีตั้งแต่รุ่นจิ๋วฟันน้ำนมยังไม่หัก มวยหญิง มวยชาย ความมันไปกว่ามวยที่ชกบนเวทีนี่เลยครับ ฮ่า <laughs> กองเชียร์ดูสิครับ
แม่มวยคู่นี้นะ มวยคู่นี้มีรางวัลพิเศษอีก
จะพากมวยจะประกบมวยนายกประเสริฐแต่งทรัพย์เป็นผู้จัดสรรเสียเองหมดเลยครับ กีฬาที่ดูสนุกลุ้นตลอดนี่เลยครับ กีฬาพื้นบ้าน <laughs> ดูสิครับมีอะไรบ้าง สุดท้ายมาดูกองเชียร์ที่ท่านนายกประเสริฐจัดประกวดแข่งขันชิงรางวัล การตัดสินนั้นท่านผู้ชมดูเอาเองเลยครับ
ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ถูกต้องเลยครับ
จากนั้นเหงาเพิ่งเป็นหนี้ธกส
จาก
นั้นเหงาเลยถึงพยา
ห้วยยายจิ๋ว เอ้า โตดังกันลงดังแล้ว มันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ คณะกรรมการนะครับพิจารณา
เรือพญาจิ๋วเกมครั้งที่ยี่สิบมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ นะครับเรามา ร่วมกันสนุกสนานนะครับ เจอแพ้ก็เลือกสีแดงไว้ก่อนครับท่านนายก ยาวไปยาวไป พอได้ออกช่องได้ออกทีวีเลย ทีวีแล้วครับ วันนี้เสื้อแดงนี่ รู้สึกว่า เรามาเล่น ได้รับความสนใจจาก
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เวลาของเราก็คงจะหมดเพียงเท่านี้ท่านติดตามชมได้นะครับ ทุกวันจันทร์บ่ายสองโมงห้านาทีโดยประมาณ วันนี้เวลาหมดเราพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
เรือพญาจิ๋วเกมครั้งที่ยี่สิบมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ นะครับเรามา ร่วมกันสนุกสนานนะครับ